บทที่ 3 เหตุปัจจุบัน ชีวิตในโลกของความเป็นจริงไม่เหมือนกับในโลกของเทพนิยาย ที่ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขชั่วกาลนาน เราไม่อาจหลีกหนีไปจากความจริงที่ว่า ชีวิตนี้มีแต่ความบกพร่อง ไม่สมบูรณ์แบบ และไม่น่าพอใจ เพราะความทุกข์นั้นมีอยู่จริง ถ้าจริงดังที่กล่าวมา สิ่งสำคัญที่เราควรทำก็คือ ลองหาดูว่าความทุกข์นั้นมีสาเหตุหรือไม่ และเป็นไปได้ไหมที่เราจะตัดไฟเสียแต่ต้นลม เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์อีกต่อไป แต่หากความทุกข์เกิดขึ้นเองโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุ ก็จนปัญญาที่เราจะไปหาทางบังคับควบคุม ถ้าเป็นเช่นนี้ เราคงทำอะไรไม่ได้ นอกจากล้มเลิกความพยายามที่จะหาทางดับทุกข์นั้นเสีย หรือหากความทุกข์นั้นเกิดขึ้นจากแรงบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจมองเห็นได้ เราก็จะไปเซ่นไหว้บวงสรวงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอใจ เพื่อท่านจะได้ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงพบว่า ความทุกข์ของคนเรานั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีสาเหตุอยู่เบื้องหลัง เช่นเดียวกับปรากฏการณ์ทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่มีเหตุอันเป็นที่มาทั้งสิ้น กรรมคือกฎของเหตุและผลนี้ เป็นกฎสากลและเป็นกฎพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเสียทีเดียว กรรม เมื่อเอ่ยถึงกรรม เรามักจะเข้าใจกันผิดๆว่าหมายถึงโชคชะตา ซึ่งเป็นความหมายที่เพี้ยนไปจากคำว่ากรรม ที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้โดยสิ้นเชิง โชคชะตาเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เป็นพรหมลิขิตของแต่ละคนที่ถูกกำหนดมาล่วงหน้า ส่วนกรรมมีความหมายตามตัวอักษรว่า การกระทำ การกระทำของเราเองต่างหากที่เป็นเหตุให้เราได้รับผลของกรรมนั้นๆ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ สุตตันตะเล่ม 6 มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาต จุลกรรมวิภังคสูตร ทุกสิ่งที่เราประสบในชีวิต ล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของตัวเราเองทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ เราจึงสามารถกำหนดอนาคต ด้วยการควบคุมการกระทำของตน แต่ละคนต่างต้องรับผิดชอบในการกระทำอันเป็นเหตุให้ตนต้องเป็นทุกข์ และต่างก็สามารถเข้าถึงวิธีดับทุกข์ได้เช่นกัน ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ตนแลเป็นทางไปของตน สุตตันตะเล่ม 17 ขุททกนิกาย ธรรมบท ภิกขุวรรค เราแต่ละคนเปรียบเหมือนคนที่ถูกปิดตา แล้วต้องมาขับรถที่แล่นด้วยความเร็วสูงอยู่บนทางหลวงที่มีรถวิ่งขวักไขว่ ทั้งๆที่ขับรถไม่เป็น จึงไม่มีทางที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ โดยไม่เกิดอุบัติเหตุ เราอาจคิดว่าตัวเองกำลังขับรถ แต่แท้จริงแล้ว รถต่างหากที่กำลังขับเราอยู่ ดังนั้นหากไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งยังไม่ต้องพูดถึงการไปให้ถึงที่หมาย เราก็ควรเอาผ้าปิดตาออก แล้วเรียนรู้วิธีบังคับรถ เพื่อขับออกไปให้พ้นจากอันตรายโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นเดียวกัน เราต้องฝึกให้มีสติรู้ในสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่ทุกขณะ และหัดทำแต่สิ่งที่จะนำเราไปยังจุดหมายที่ต้องการ กรรมสาม การกระทำมีอยู่3อย่างด้วยกัน คือกายกรรม หรือกระทำทางกาย วจีกรรม หรือกระทำทางวาจาด้วยคำพูด มโนกรรม หรือกระทำทางใจด้วยความคิด ตามปกติเราให้ความสำคัญกับการกระทำทางกาย รองลงมาคือการกระทำทางวาจา และให้ความสำคัญน้อยที่สุดกับการกระทำทางใจ สำหรับเราแล้ว การทุบตีใครสักคนดูจะเป็นเรื่องร้ายแรงกว่าการพูดจาดูถูกเขา และการกระทำทั้งสองอย่างนั้น ดูรุนแรงมากกว่าการมุ่งร้ายอยู่แค่ในใจ แน่นอนว่า นี่เป็นมุมมองในเชิงกฎหมายที่มนุษย์บัญญัติกันขึ้นมาในแต่ละประเทศ แต่ตามหลักของธรรมะ ซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติแล้ว มโนกรรมเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ส่วนกายกรรมหรือวจีกรรม จะพิจารณาว่ารุนแรงเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับเจตนาในการกระทำนั้นๆ เปรียบดังกรณีที่ศัลยแพทย์ใช้มีดผ่าตัดผ่าท้องคนไข้เพื่อช่วยชีวิต แต่โชคร้าย คนไข้รายนี้ตาย กับกรณีที่คนร้ายใช้มีดแทงไปที่ท้องของเหยื่อจนถึงแก่ความตาย ทั้งหมอและคนร้ายต่างกระทำกายกรรมอย่างเดียวกัน โดยมีผลของการกระทำเหมือนกัน คือทำให้คนตาย แต่เจตนาของหมอและคนร้ายแตกต่างกันคนละขั้ว กล่าวคือ หมอกระทำด้วยเจตนาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี ส่วนคนร้ายมีเจตนามุ่งร้ายต่อเหยื่อ ดังนั้นผลกรรมของคนทั้งสองย่อมแตกต่างกัน ทั้งนี้เพราะสำคัญที่เจตนา ผลของวจีกรรมก็ขึ้นอยู่กับมโนกรรม หรือเจตนาเช่นเดียวกัน เช่นชายคนหนึ่งมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน แล้วบันดาลโทสะด่าเพื่อนคนนั้นว่า ไอ้โง่ ชายคนเดียวกันนี้เมื่อเห็นลูกของตนออกไปเล่นโคลนจนเลอะเทอะไปทั้งตัว กลับเรียกลูกด้วยความเอ็นดูว่า ไอ้โง่ ในทั้งสองกรณี ชายผู้นี้ใช้คำพูดคำเดียวกัน แต่ด้วยความตั้งใจที่ตรงกันข้าม เจตนาในการกล่าววาจานั้นๆ จึงเป็นตัวกำหนดผลของการกระทำ การกระทำทางกายและการกระทำทางวาจา เป็นเพียงการแสดงออกของการกระทำทางใจเท่านั้น มโนกรรมจึงเป็นกรรมที่แท้จริง เป็นเหตุที่ส่งให้เกิดผลในอนาคต ด้วยความเข้าใจในสัจธรรมนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นใหญ่ ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากบุคคลกระทำการใด ไม่ว่าจะโดยทางกายหรือวาจาด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ ความทุกข์ย่อมตามสนองเขา ดุจล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโค ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นใหญ่ ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากบุคคลกระทำการใด ไม่ว่าจะโดยทางกายหรือวาจา ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ความสุขย่อมตามสนองเขาเหมือนเงาติดตามตัว เพิ่งอ้าง ยมกวรรค สาเหตุของความทุกข์ มโนกรรมใดเล่าที่กำหนดชะตากรรมของเรา ถ้าจิตประกอบด้วย นามขันธ์สี่ คือวิญญาณ สัญญา เวทนา และสังขาร แล้วส่วนใดของจิตที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แท้จริงนั้นแต่ละส่วนของจิตต่างก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเกิดทุกข์ในระดับหนึ่ง แต่สามส่วนแรกทำงานในเชิงรับ เช่น วิญญาณทำหน้าที่เพียงรับรู้ข้อมูลขั้นต้นที่เข้ามา สัญญาเป็นส่วนที่จำได้หมายรู้ จัดข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ เวทนาเป็นส่วนที่รับรู้ความรู้สึก และส่งสัญญาณว่ามีวิญญาณและสัญญาเกิดขึ้นแล้ว จิตทั้งสามส่วนแรกจึงทำหน้าที่เพียงย่อยข้อมูลที่รับเข้ามาเท่านั้น ต่อเมื่อจิตเริ่มปรุงแต่งตอบโต้ จากนิ่งเฉย กลายเป็นชอบหรือชัง อยากได้หรือผลักไส ปฏิกิริยาปรุงแต่งนี้จะก่อให้เกิดกระบวนการต่างๆตามมาเป็นลูกโซ่ โดยมีสังขารนี้เองเป็นจุดเริ่มต้น ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า ทุกข์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย เมื่อสังขารทั้งหลายดับโดยไม่เหลือ ทุกข์จึงไม่เกิด อ้างแล้ว ทวยตานุปัสสนาสูตร กรรมที่แท้จริงหรือสาเหตุอันแท้จริงของความทุกข์คือ ปฏิกิริยาปรุงแต่งของจิต การตอบโต้ด้วยความชอบหรือชังเพียงแวบเดียว อาจไม่รุนแรงหรือส่งผลมากนัก แต่ก็ทำให้เกิดการสะสมของสังขาร เพราะการปรุงแต่งนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นในแต่ละครั้ง จนกลายเป็นความอยาก หรือความไม่อยาก พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้ว่า ตัณหา มีความหมายตามตัวอักษรว่า ความกระหาย อันเป็นนิสัยของจิตที่มีความอยากไม่สิ้นสุดในสิ่งที่ตนไม่มี ไม่เป็น ซึ่งสะท้อนถึงความไม่พอใจในสิ่งที่มี ยิ่งความอยากและความไม่อยากนี้รุนแรงมากเท่าใด ก็ยิ่งมีอิทธิพลต่อความคิด คำพูด และการกระทำของเรามากเท่านั้น จึงเป็นเหตุให้มีทุกข์มากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังขารมีอยู่3ชนิด ชนิดแรกเปรียบเสมือนการขีดเส้นลงบนผิวน้ำ เมื่อขีดลงไปแล้วก็จะจางหายไปทันที ชนิดที่สองเปรียบเสมือนการขีดเส้นลงบนพื้นทราย เราขีดมันลงไปในตอนเช้า ตอนเย็นก็จะเลือนหาย เพราะถูกลบด้วยคลื่นหรือลม ชนิดที่สามเปรียบเสมือนการใช้สิ่วและค้อน สลักลงไปบนแผ่นหิน ซึ่งกว่าจะลบรอยได้ ต้องใช้เวลาที่ยาวนานมาก จนกว่าหินก้อนนั้นจะผุกร่อนไปเอง ในแต่ละวันจิตของเราสร้างสังขารขึ้นมานับไม่ถ้วน หากจะลองทบทวนก่อนเข้านอนว่า วันนี้เราได้สร้างสังขารอะไรบ้าง ก็อาจจำได้เพียงหนึ่งหรือสองเรื่องที่ฝังลึกในวันนั้น เมื่อถึงสิ้นเดือนก็เช่นกัน ถ้าเราพยายามทบทวน ก็อาจจำได้เพียงหนึ่งหรือสองเรื่องเท่านั้นที่เราฝังใจมากที่สุด เช่นเดียวกับเมื่อถึงสิ้นปี ที่เราอาจพบว่ามีเพียงหนึ่งหรือสองเรื่องที่ขีดรอยฝังลึกลงในจิต สังขารที่ฝังลึกเหล่านี้มีอันตรายมาก เพราะจะนำเราไปสู่ความทุกข์อย่างแสนสาหัส ก้าวแรกที่จะนำเราออกไปให้พ้นจากความทุกข์นี้ได้ ก็คือการยอมรับความจริงเกี่ยวกับความทุกข์ ที่ไม่ใช่เพียงการยอมรับในเชิงปรัชญา หรือยอมรับเพราะศรัทธา แต่ต้องยอมรับว่า ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีผลกระทบต่อเราทุกคน การยอมรับและเข้าใจว่าความทุกข์คืออะไร เหตุใดเราจึงมีความทุกข์ จะเปลี่ยนเราจากผู้ถูกขับเคลื่อน ให้กลายมาเป็นผู้ขับเคลื่อนเสียเอง การฝึกสังเกตความจริงภายในตนเอง คือสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถก้าวเดินไปบนหนทางแห่งความหลุดพ้นได้ ถาม ตอบ
ถาม ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเราจึงพยายามหลีกหนีจากความทุกข์เสียเล่าครับ
ท่านอาจารย์โกเอนกา เราตกอยู่ในห้วงทุกข์มานานเสียจนเห็นว่าการพ้นทุกข์กลายเป็นเรื่องประหลาดไป ต่อเมื่อเราได้มีโอกาสลิ้มรสความสุขอันแท้จริงที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของจิตแล้ว ก็จะรู้ว่า นี่ต่างหากคือธรรมชาติอันเที่ยงแท้ของจิต
ถาม การเผชิญความทุกข์จะช่วยให้เราเป็นอริยบุคคลและเปลี่ยนนิสัยให้ดีขึ้นได้หรือไม่คะ
ท่านอาจารย์ ได้สิ ความจริงแล้ววิธีปฏิบัตินี้ใช้ความทุกข์เป็นเครื่องมือสร้างคนให้เป็นอริยบุคคล แต่จะให้ได้ผลก็ต้องเป็นการเฝ้าสังเกตดูความทุกข์ตามความเป็นจริง โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์นั้น ไม่เช่นนั้นก็เปล่าประโยชน์ เราจะยังคงเป็นทุกข์ต่อไป
ถาม การควบคุมการกระทำของตัวเอง จะไม่เป็นการเก็บกดหรอกหรือครับ
ท่านอาจารย์ ไม่ใช่เลย เพราะที่เราฝึกนั้นคือการเฝ้าสังเกตดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจเป็นกลาง ถ้าเราโกรธจะพยายามข่มความโกรธเอาไว้ นั่นจึงจะเป็นการเก็บกด แต่หากเราเฝ้าเพียงสังเกตความโกรธ มันกลับจะหายไปโดยอัตโนมัติ ท่านจะขจัดความโกรธได้ ถ้ารู้จักสังเกตดูด้วยใจที่เป็นกลาง
ถาม ถ้าต้องคอยแต่เฝ้าดูตัวเอง เราจะใช้ชีวิตอย่างปกติได้อย่างไร เพราะเราจะมัวจดจ่ออยู่กับการเฝ้าดูตัวเองตลอดเวลา จนไม่อาจทำอะไรได้อย่างอิสระ หรืออย่างเป็นธรรมชาติ
ท่านอาจารย์ ผู้ที่เข้ารับการอบรมจนจบหลักสูตรจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะได้เรียนรู้วิธีฝึกจิตให้สามารถเฝ้าดูตัวเองในชีวิตประจำวันได้ทุกเวลาที่ต้องการ ซึ่งไม่ใช่การปฏิบัติด้วยการหลับตาทั้งวันตลอดชีวิต แต่เป็นเหมือนการออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง การฝึกจิตก็จะช่วยให้มีจิตที่เข้มแข็งเช่นเดียวกัน สิ่งที่ท่านเรียกว่าการกระทำอย่างเป็นอิสระหรือเป็นธรรมชาตินั้น แท้จริงแล้วเป็นการตอบโต้แบบมืดบอดซึ่งมีแต่อันตราย เมื่อได้เรียนรู้ที่จะสังเกตตนเอง ท่านจะพบว่าทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์คับขันขึ้นในชีวิต ท่านจะสามารถประคองจิตให้สมดุลได้ ทำให้สามารถเลือกที่จะปฏิบัติอย่างเป็นอิสระ เป็นการปฏิบัติจริงๆที่จะดำเนินไปในทางที่ดี ที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเสมอ
ถาม มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญโดยไม่มีสาเหตุบ้างไหมคะ
ท่านอาจารย์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ประสาทสัมผัสและสติปัญญาของเรามีขีดจำกัด ทำให้บางครั้งไม่สามารถรับรู้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นได้โดยไม่มีสาเหตุ
ถาม ท่านหมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างนั้นหรือคะ
ท่านอาจารย์ การกระทำของเราในอดีตจะส่งผลไม่ว่าจะดีหรือเลว และเป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตรวมถึงสภาวะการทั่วไปให้กับเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราล้วนถูกกำหนดตายตัวด้วยการกระทำในอดีต โดยไม่อาจมีสิ่งอื่นใดมาแทรกแซงได้เลย ไม่ใช่เช่นนั้น กรรมในอดีตมีอิทธิพลต่อกระแสชีวิตของเรานำพาเราไปสู่เหตุการณ์ที่น่าพอใจหรือไม่พอใจก็จริง แต่กรรมปัจจุบันก็มีความสำคัญเท่าๆกัน เพราะธรรมชาติกำหนดให้เราสามารถเป็นนายของกรรมในปัจจุบันได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงยังสามารถเปลี่ยนอนาคตของตนเองได้
ถาม แต่การกระทำของคนอื่นก็มีผลกระทบกับชีวิตของเราด้วยไม่ใช่หรือคะ
ท่านอาจารย์ แน่นอน เราต่างได้รับอิทธิพลจากผู้คนและสิ่งต่างๆรอบตัว ขณะที่เราเองก็มีอิทธิพลต่อสิ่งเหล่านั้นด้วย ตัวอย่างเช่น ถ้าคนส่วนใหญ่ในสังคมพากันนิยมความรุนแรง ก็จะเกิดสงคราม และการทำลายล้างขึ้น ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากได้รับความทุกข์ยาก ในทางกลับกัน ถ้าผู้คนหันมาชำระจิตให้บริสุทธิ์ ความรุนแรงก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะรากเหง้าของปัญหาล้วนอยู่ในใจของมนุษย์แต่ละคน และเพราะสังคมประกอบขึ้นด้วยคน ดังนั้นถ้าแต่ละคนเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สังคมก็จะเปลี่ยนไปด้วย สงครามและการทำลายล้างก็ยากที่จะเกิดขึ้นได้
ถาม เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร ในเมื่อแต่ละคนต่างก็ต้องเผชิญกับผลกรรมของตนเอง
ท่านอาจารย์ มโนกรรมของแต่ละคนมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ถ้าเราคิดแต่เรื่องร้ายๆมันย่อมจะส่งผลร้ายต่อผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา แต่ถ้าจิตใจเราคิดแต่เรื่องที่ดีที่เป็นกุศล มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ก็จะส่งผลดีต่อผู้คนรอบข้างไปด้วย จริงอยู่ที่เราไม่สามารถบังคับกรรมหรือการกระทำของคนอื่นได้ แต่เราสามารถบังคับตนเองเพื่อจะได้ทำแต่สิ่งที่ส่งผลดีไปยังผู้คนรอบข้าง
ถาม เหตุใดจึงเชื่อกันว่าความมั่งมีเป็นผลมาจากกุศลกรรม ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่า ชาวตะวันตกส่วนใหญ่สร้างแต่กุศลกรรม ในขณะที่คนส่วนใหญ่ในประเทศด้อยพัฒนาสร้างแต่อกุศลกรรมหรือคะ
ท่านอาจารย์ ความมั่งมีแต่เพียงอย่างเดียวไม่ใช่กุศลกรรม ถ้าท่านร่ำรวยแต่ยังมีความทุกข์ ความรวยจะมีประโยชน์อันใด ต้องทั้งรวยและมีความสุขอย่างแท้จริง จึงจะนับว่าเป็นกุศลกรรม สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีความสุขไม่ว่าจะรวยหรือจน
ถาม การไม่ปรุงแต่งตอบโต้เลย ดูจะเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาตินะครับ
ท่านอาจารย์ ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น ถ้าท่านเคยชินอยู่กับนิสัยของจิตที่ไม่บริสุทธิ์ แต่ธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์จะปล่อยวางเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาความปรารถนาดี มีความสุข มีอุเบกขา จงเรียนรู้ที่จะมีจิตเช่นนี้
ถาม ถ้าไม่ให้ปรุงแต่งตอบโต้เลย เราจะดำเนินชีวิตได้อย่างไร
ท่านอาจารย์ แทนที่จะตอบโต้จงเรียนรู้ที่จะลงมือกระทำด้วยจิตที่สมดุล นักวิปัสสนาไม่ใช่คนที่จะนิ่งเฉยประหนึ่งเป็นผักหญ้า หากรู้จักฝึกที่จะกระทำแต่ในทางบวก ถ้าท่านสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของตนเองจากที่เคยเอาแต่ตอบโต้ด้วยความเคยชินมาเป็นการกระทำ ท่านก็จะได้รับสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อชีวิต การฝึกวิปัสสนานี้เองที่จะช่วยให้ท่านเปลี่ยนแปลงได้
ผลไม้และเมล็ด เหตุเป็นเช่นใดย่อมให้ผลเป็นเช่นนั้น เมล็ดพันธุ์เป็นเช่นใดย่อมให้ดอกผลเป็นเช่นนั้น ทำอะไรไว้เช่นใด ก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น ในผืนดินเดียวกัน ชาวไร่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์สองชนิดลงไป ชนิดหนึ่งเป็นเมล็ดของอ้อย ซึ่งมีรสหวาน อีกชนิดหนึ่งเป็นเมล็ดของสะเดา ซึ่งมีรสขม เมล็ดสองชนิดปลูกอยู่ในดินผืนเดียวกัน ได้รับน้ำ แสงแดด อากาศเหมือนเหมือนกัน ธรรมชาติได้ให้สิ่งหล่อเลี้ยงอย่างเดียวกันแก่เมล็ดทั้งสอง เมื่อต้นกล้าสองต้นงอกออกมา และเริ่มเติบโต ต้นสะเดาจะเป็นอย่างไร ทุกๆเส้นใยของมันจะมีแต่รสขม ขณะที่ทุกๆเส้นใยของต้นอ้อยจะมีแต่รสหวาน ทำไมธรรมชาติ ในวงเล็บ หรือบางท่านอาจหมายถึงพระเจ้า จึงเมตตาต่อต้นอ้อย และโหดร้ายต่อต้นสะเดา แท้จริงแล้วไม่มีใครเมตตาหรือโหดร้ายต่อใคร กฎของธรรมชาติเป็นเช่นนี้เอง ธรรมชาติเพียงแต่สนับสนุนและหล่อเลี้ยงให้พันธุ์พืชได้แสดงคุณภาพที่มีอยู่ในตัวมันออกมาเท่านั้นเอง คุณภาพที่มีอยู่ในเมล็ดอ้อย คือรสหวาน อ้อยจึงให้รสหวาน ส่วนคุณภาพที่มีอยู่ในเมล็ดสะเดาคือรสขม สะเดาจึงมีรสขม เพราะเมล็ดเป็นอย่างนี้ ดอกผลจึงเป็นอย่างนี้ ถึงแม้ชาวไร่จะไปเดินวนที่ต้นสะเดา108รอบ แล้วก้มลงกราบ3ครั้ง พร้อมกับเซ่นไหว้ด้วยดอกไม้ธูปเทียนและของหวาน แล้วพนมมืออ้อนวอนด้วยน้ำตาว่า ข้าแต่เทพแห่งต้นสะเดา ขอได้โปรดดลบันดาลให้ต้นสะเดานี้ ออกผลเป็นมะม่วงรสหวานให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ต่อให้อ้อนวอนเช่นนั้นจนตลอดชีวิต ต้นสะเดาก็ไม่มีวันที่จะออกผลเป็นมะม่วงรสหวานให้แก่เขาได้ ถ้าต้องการมะม่วงรสหวานจริงๆ เขาจะต้องเพาะปลูกด้วยเมล็ดของมะม่วงหวาน แล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งร้องไห้อ้อนวอนแต่อย่างใด เมื่อถึงเวลา ต้นไม้นั้นก็จะให้ผลเป็นมะม่วงรสหวานแก่เขาเองตามธรรมชาติ เมล็ดอะไรก็ให้ผลเช่นนั้น ปัญหาและความโง่เขลาของเราก็คือ ขณะที่เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ เราละเลยที่จะใส่ใจว่ากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์อะไร เมื่อเราเอาแต่ปลูกเมล็ดของสะเดา แล้วพอถึงเวลาที่ต้นไม้นั้นให้ผล เรากลับอยากได้มะม่วงรสหวาน ซึ่งก็ไม่มีวันจะเป็นเช่นนั้นไปได้ ไม่ว่าเราจะร้องคร่ำครวญหรืออ้อนวอนอย่างไร